เดี๋ยวนี้ฉีดยาใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ ดูครับ ใช้เป็นมอเตอร์ตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ปั่นนะครับ แล้วก็นี่ครับ เอาก้านสเปรย์ผูกเอานะครับ แล้วก็ฉีดยานะครับ เล่นกันเดี๋ยวนี้ต้อง เล่นกันแบบนี้นะครับ ฉีดยาคุมนะครับ ยาคุมยาหนอน เดี๋ยวผมซูมไปให้ใกล้ๆนะครับ คงจะได้แค่นี้นะครับ โทรศัพท์เราก็ประมาณนี้นะ นี่ครับ ง่ายๆ แล้วก็ ไม่ต้องใช้คนงานด้วยครับ เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ในการทำเกษตรนะครับ